สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะฮะน้ายูขออภัยมือโปรหัดตกนะฮะวันนี้อยู่ที่บึงสำราญนะครับวันนี้จะมา test หัวเชื้อนะฮะสตอมเอ้ยแล้วเป้ไปอยู่ไหนวะนี่หัวเชื้อสตอมนะครับกับ เอ็กซ์ สิบ ฟีโรโมนซองทองนะฮะนี่ นี่นะครับเตรียมมานะครับอันนี้นี่ตูน Open World นะนี่
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยซื้อมาเต็มเลยนี่หว่า
ถ้าอยากดูช่องที่มีสาระกว่าพี่ยูนะคะ Open World นะคะ
เฮ้ยทำไมทำแบบเนี้ย หน้าครบนะมึงเนี่ย โอเคเดี๋ยววันนี้มา ตกปลากันชิวๆนะฮะ วันนี้นี่ก็มี tester มานะครับ tester tester ของผมเองนะฮะ นี่นะครับผม เริ่มใช้แล้วนะครับเริ่มใช้แล้วสตอมกับ เอ็กซ์ สิบ นะฮะไหนโชว์หน่อยพี่วันนี้พี่ hot เหลือเกินไม่ต้องใส่เยอะนะพี่ ของมันดี
ของมันดีต้องผสมกับน้ำลายปลาถึงกินเยอะ
เยี่ยวพี่เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวจะเหนียวกว่า
มันเป็นหัวเชื้อใบพลู
ไอ้นี่ไอ้กัญชา
เดี๋ยวเรามาดูกัน
อ่า
ไม่กินเลยถ้าที่
เฮียครับ ถ้าปลากินขอเยอะหน่อยนะครับผมไม่ได้เยอะเลยสงสารผมนะพี่นะ
ไอ้นั่งรอก่อนแป๊บนึงไอ้น้อง
ได้แล้วแล้วเดี๋ยวผมขออัดนะพี่นะ
เดี๋ยวพี่จะตักให้ดูนั่งรอโต๊ะกันนะ
ครับยัง ยังครับยังไม่ส่งคันมาให้ผมอีกครับ รีบวิ่งเลยตู้ถือได้ป่ะเลยดิ พี่สัญญากับผมไว้ว่าไง โอ้โห
ปิดปิดลองใหม่
โอ้โหโอ้โห
โอ้ใหญ่แล้วครับ
โอ้โห ผมต้องปล่อยไปก่อนแล้วล่ะพี่เป้ เอาเรื่องเลยตัวเนี้ย ตึงมือจากคนอื่นวัดนะ
นี่หกแผ่นครึ่งนะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมตัดตอนที่คนอื่นวัดออกไง
ได้ครับ
แล้วก็เอาตอนเข้า
พี่ยินดีเลยครับ โอ้ย อืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพอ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  รู้ว่ามันมีแรงเย็นเย็น อืมใหญ่เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว ค่อยๆค่อยๆวางเดี๋ยวกันเดี๋ยววางคันหัก
โอ้ย โอ้ย โอ้ อืม เฮ้ย โอ้ เหนื่อย นี่ครับโดนใช่ไหม
นี่งัดแบบไม่ค่อยจะสนใจด้วยนะ
โอ้โหพี่ทำไมหน้าซีดขนาดนั้นอ่ะปลาตัวเดียว
หน้าซีดตั้งแต่ปลาไม่กินแล้ว
นี่ครับ สายอ่อนขูดตลิ่งนี่ครับ
ไทยขาดหน้าแพรหนูจะขำ
น้องแช่งอยู่
พี่เขาชอบเล่นแบบปลาตัวใหญ่ๆแต่คันตกกุ้ง
ใช่
โอ้ผมติดตามอยู่ครับ
ขาดกระจุยคันหล่นน้ำ
แต่มันได้ feel นะ
สนุกครับ
หางหรือเปล่า
เต็มที่
มันเป็นยังไงปลามันใหญ่หรือยังไงครับ
อ๋อไม่พี่ไม่มีแรง
โอ้โหดูตาพี่ผมก็รู้ <laughs> ตาพี่ออกอาการมากเลย
เมื่อคืนนอนตีสี่ครึ่ง
มีคู่แข่งของเรามายืนเชียร์อยู่
จากที่พี่ไทยอ่อยให้เราประมาณเกือบยี่สิบไม้
โอ้สนุกมากเลยวันนี้
ตอนนี้ฝั่งเขาได้สิบเจ็ดตัวแล้วนะ
เป็นเบาหวานด้วย
โอ้โหบ่นงำเลยว่ะ
เหมือนคนแก่
เดี๋ยวผมช่วยช้อนให้พี่
โอ้โหปลาบ่นใหญ่เลย
เฮ้ยผมช่วยช้อน
นี่มึงยิงมากกูยิงเหนื่อยโอ้ตาย
<laughs> ผมไม่ผมช้อนให้ ผมช้อนให้พี่
โอ้
มันตกพอมันตกใจมันจะวิ่งเข้าสวิงเลย โหน้องตูนถึงก่อนครับตอนนี้
อะไรวะ
ตูนเอาระวังนะตูนนะ
กดไว้เออ
ไม่ต้องช่วยเอาเลยสู้สู้มัน
มันดึงงัด
สู้มันต้องกลัวมัน
ไม่ต้องกลัวงัดมางัด
เออออกมาแล้วตูนออกมาแล้ว
งัดเร็วผู้เฒ่ายังไม่ถึงเร็ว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 ค่อยๆค่อยๆงัดขึ้นมา
เอาแล้ว
งัดงัด
โอ้โหฟิวขึ้นเลย
ตัวแค่นี้หนูไปตกของบนโรงงาน
ไอ้ยี่ ยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัดดูก่อน
ฝั่งนู้นยังไม่ขึ้นเลย ฝั่งนู้นกินก่อนนะ
ใช่ตัวนู้นสามแผ่นนะน่าดู เปลี่ยนมาสองสูงเลยนะเนี่ย
โอ้ยเฮ้ย ยายเอาพี่เอาอีกทีนึง
พี่มาเลิกยาเหรอครับ
โอ้ยไอ้ กูไม่ได้นอนด้วยเมื่อคืน
เนี่ยลงไปนอนในน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยแม่งจะเอาเป็ดลง
โอ้ใหญ่มากใหญ่ใหญ่ใหญ่ มันไม่ใหญ่มากพี่ก็ไม่มีแรงมาก โอ้โห
ใหญ่ใหญ่
กูน่าไม่ได้ครับ
โอ้โหใหญ่ ใหญ่ ใหญ่มาก
เย็ดเปียด
ใหญ่มาก
เย็ดเปียดโอ้ย โอ้ย พี่เอ เกิดมาไม่เคยได้ตัวขนาดนี้มาก่อน
โอ้โหใหญ่จริง
ขนาดความยาว
โอ้ใหญ่จริง
ถ้าเป็นนี้ถึงแปดก็เอ๊ะ
ไอ้เนี่ยมีเจ็ด
เปล่า
ใหญ่มาก
เอาครับกรรมการนะครับ
เต็มที่เจ็ดแผ่น
ตกวันนี้ สุดยอดครับถือว่าตอนนี้ผมตามแค่ครึ่งแผ่น พี่นำผมนำพี่แค่ครึ่งแผ่น ถ้ารอบหน้าพี่ได้แปดแผ่นครึ่งก็ชนะ
ตูน มึงไม่นั่งวะนะ
ไม่เอาไม่เหมือนพี่ยูหรอก วัดตัวสองตัวก็นั่งอ่ะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเลยนะ
เมื่อก่อนอ่ะเออแบบ
มันไม่ใช่ใช่ไหม
มันแบบเด็กน้อยอ่ะ
อันนี้มันมันโปรแล้ว
เด็ก
เป็นโปรโปรตูนแล้ว
เออมันมันเด็กน้อยเพิ่งตกปลาไม่ชอบอ่ะ
ทำไมในในช่องมึงไม่ปากเก่งอย่างนี้วะ
ช่องนั้นน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยพี่ยูเกียนได้เดี๋ยวก็บินไม่นานหรอกปีหน้า
ซับไปก็เท่านั้นใช่ไหม
เออเดี๋ยวก็บินอยู่ดี
ใช่ใช่ช่วยช่วยพี่หน่อย
ตูนอันนี้ทำอะไรเซ็นให้แฟนคลับเหรอ
ใช่เรามานั่ง
สายอ่อนขูดตลิ่งเจ็ดประจันบานเจ็ดประจันบานออกมึงยังไม่เกิดเลย โอ้จ่าดับเกงแดงรู้จักเปล่า
ไม่ฟังเพลงใช่เลย
ใช่
เฮ้ยนั้นปีเตอร์คนละปีเตอร์เปล่า
เลยอันนี้
อ๋อ
ของลุงเขา
เออ
ใส่เบรกมันอีก
มันเบรก
มันเลยอยู่ทำมันเลยพี่บอก
เออเบรกมันเด้าผมบอกพี่อยู่
ใส่ไปเลยใส่ไปหนักๆเลย
นี่ เอ็กซ์ สิบ ฟีโรโมนซองทองนะฮะกับหัวเชื้อน้ำอะไรนะเอาไง
หัวเชื้อสตอมครับผม
อ่าโอเค เฮียครับ ตั้งแต่เฮียไปปลาก็ไม่กินเลยครับ
ไอ้พวกน้องเอ้ยเดี๋ยวพี่จะตกให้ดู
เดี๋ยวนี้คำพูดก็เยอะ
สัตว์พูดทีมรู้เรื่องเลยนะเหมือนเหมือนวันแข่งปลาเก๋าอ่ะพูดปั๊บแตกปุ๊บ
เฮียโชว์หน่อยครับ
ตกกันยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวเฮียวัดปุ๊บเดี๋ยวผมเยอะให้ครับเฮีย
อืม ผมต้องสอน
เลยนะเวียงกันยังไม่ได้ปลาตัวอ่ะ
ต้องสอนอีกเยอะเลย
นี่ต้องถอยเยอะด้วยโอ้โหเพิ่งตกเป็นเมื่อหน้าหนาวที่แล้วเอง
สะพานที่กูข้าม
มันยังกว้างกว่าทาง
กว้างกับทางที่มึงเดิน
นี่ นี่สงสัยเบื่อเป๊ปซี่เฮียอยากกินเก้าอี้แหละครับ เฮ้ยของจริงว่ะ เฮียคนอื่นไม่กินกินแกว่ะยัง ยัง ยัง ยังรออยู่ยัง ยัง ยัง
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยวันนี้ได้อ่านเพราะพี่ชัยนะเนี่ย
เนี่ยท่าเดียวกับสไปเดอร์แมนเลยเราอ่ะ โอ้ยเสียวหัว
มันกินนิ่มมากเลย
พี่ชัยกินพี่ชัยคนเดียว วันนี้ไม่ได้พี่ชัยไม่ได้วัดกันเลยดูดิดูโปรดิ ยังไม่ได้ปลาเลยเฮีย
มึงอยู่เป็นน่ะไอ้เหี้ย
เอิร์ธมาเดี๋ยวพี่ตีให้เย้อ่ะเอาเรื่องจริงเอาผมพูดเรื่องจริงอ่ะดูดิเนี่ยเอิร์ธมาเอิร์ธอยากเยอะเลยให้พี่ชัย
ไม่ได้กูทำเองมึงอย่ายุ่งกับกูดิ
เออ
ต้องมานี่ตั้งแต่ตอนบีบเหยื่อแล้ว
เออมึงไม่เป็นปล่อยพี่ชัยเขาทำ
ถ้ากูทำได้เยี่ยมเลิกใบชาเลยนะ
อุ้ย คิวบาว
ไม่มีต่อ
เจอตรงนี้มีต่อ
งัดลอยหมดละครับ
เออ
สวายตัวแค่นี้
คันไม่ใช่คันเราลอยได้อะ โอ้ย เออเออเออ อยากเห็นสายบาดเนี่ย <laughs> อยากเห็นสายบาดแผลอะ
โอ้ยเหี้ยอยากเข้าโรงพยาบาลเว้ย
อยากกินน้ำเกลือ
ถ้ามันจะเข้ารูเดิมว่าเนี่ย
อุ้ยนะมันไม่ใช่สงกรานต์นะ
ไอสัตว์เต็มหน้ากูเลย
เนี่ยเดี๋ยวเป็นสิวไม่ต้องโทษใครเลยบอก
ตอม
อืมแถวนี้เราก็อยากลอง
กระบี่ที่ดีต้องคู่กับจอมยุทธดีๆแบบพี่ครับผม <laughs> ผมอยากเยอะอีกครับพี่วัดให้หน่อยครับ <laughs> พี่ใช้หัวเชื้ออะไรครับเนี่ย
เอ็กซ์ สิบ
อ่า คอยหน้าคุยด้วยกันหน่อย กลัวแค่ลูก
อะไรอะกลัวอะไรมีช่องมันเมนได้เห็นอะไรเลย
เดี๋ยวตอนจบไง
ขอท่าสไปเดอร์แมนได้ปะ ทำไมเกี่ยวโดนสายวิชัยขึ้นมา
เราก็ชอบสร้างภาพ
ตัวใหญ่อยู่นะตัว
ตอนนี้ตูนวัดเองพี่ยูได้ถือว่าของตูน
เอาได้อยู่ ปลาหน้าแพถ้าเล่นอย่างเงี้ยโตโตทุกตัว
ว้าว
พี่ยูตัวนี้ตูนวัด
อย่าไปยอมมัน พีมันเล็กไม่ค่อยเล่น พีมันเล็ก
มันเข้าไปนะ อ่ามันเข้า มันเข้า มันเข้า
โอกาสระเบิดสูง โอกาสระเบิดสูงนะ
อันนี้เราแข่งกันวัดใช่ไหม
ไม่รู้วันนี้ยังไม่ได้วัดเลยวันนี้ได้วัดแล้วหนูดีใจมากเลยนะ
พี่โทษครับ โอ้ขอให้ขึ้นมาเถอะ
คือนี่ปวดขี้หรือเปล่านะ
เยี่ยวเลยตอนนี้
ตกมา
นั่นเขามาที่หลังเขาขึ้นก่อนแล้วพี่ยู เออเออ
เธออย่าไปป่วนเขาดิ
เอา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  เอา เย้
ยาว
ตูนวัดตูนวัดตูนวัดโอเค
เฮ้ยตัวเมื่อกี้พี่
อุ้ยไม่ใช่
เหมือนกันที่
มา
มันบอกมันเคยกินของพี่มา
ตูนวัดบอกดิตูนวัด
ตูนวัด
เฮ้ยโอ้โหแน่นอนจริงว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ตายแล้ว แขนแขนจะหักแล้วมั้ง
หายไปไหนอ่ะ
โอ้พี่ชัยพี่คนเดียวเลยเนี่ย พี่คนเดียวเลยอ่ะ เอาอย่างเงี้ยชอบชอบชอบ
เออนี่เออนี่
หล่อและใจดี
ฝีมือ
หล่อและใจดี
ฝีมือไม่ต้องมีแรงอย่างเดียวครับ <laughs> อยู่กับพี่ชัย
ไม่เน้นพูดเน้นทำให้ดูไง
ใจสู้สู้ใจสู้ เพราะเดี๋ยวเขาปลาเขาผ่านเราก็พาเราไปด้วย เอาเรามาอยู่หน้าบ้านปลาไกลตรง
โอ้โหจะใส่หัวเหยื่อขัดแม่ง
เกี่ยวแขนเกี่ยวแขน
เนี่ยค่ะตัวนี้เลย
สี่ห้าครับ กลับบ้านแล้ว เท่าไหร่สามสี่สิบยังโคตรเลย
อารมณ์เหมือนไปวิ่งสวนลุม
อืม
แต่เมื่อกี้มัน
เยอะอะไรบ่อยยัง
อืมฟิต เออ
เนี่ยแล้วดูทำเงี้ยแล้วพี่ทำเงี้ย แล้วพี่ไม่คิดว่าคนอื่นเขาจะเหนื่อยกันบ้างเหรอ
พี่มันชิ้นใหญ่ไป มันกินชิ้นเล็กๆตัวใหญ่
นี่พูดหน้ากล้องหน่อยดิ
เอาจริงมันกินชิ้นเล็กปลาที่มันโดนเบ็ดมาแล้วมันจะระแวงถ้าเป็นขนมปังชิ้นใหญ่มันไม่กิน
อ๋อ นี่ เฮ้ยเดี๋ยวนี้ทฤษฎีเราได้ด้วยเนี่ยแล้ว
จริง ใช่ปฏิบัติกูว่าเก่ง
คาด ผมอยากเห็นพี่เตอร์อัดปลามากเลยครับเพราะว่าผมคิดว่าถ้าสมมุติพี่เตอร์อัดปลาเนี่ย แกตัวใหญ่ไง ปลาแบบโดน control แน่นอนนะ
คือมันมันไม่ได้เห็นกันง่ายๆมันเป็นของหายาก
ไม่หรอกแต่แกแบบ
หาดูยาก
ไม่ใช่หรอกคือเขาโหลดอุปกรณ์มาเพื่อแบบว่าต่อให้ปลาสุดๆอ่ะจริงๆนะ
ตอนนี้ต่อ
ไม่มีการเอาเปรียบอะไรทั้งนั้นเหมือนเอาเปรียบตัวเองด้วยตอนนี้
ต่อให้มันไม่กินด้วย
<laughs> ต่อ พี่ดูคันพี่ดิ สายอ่อนขูดตลิ่งครับผมนี่ครับ
วันนี้ไม่ได้ไม่ได้
เอามาเล่นปลาบึก
ไม่ได้อัดเลย พี อี หนึ่งจุดศูนย์เนี่ย
พี่ เอามาเล่นปลาบึก
ยังมีความหวัง
แค่พี่กล้าไม่แค่พี่กล้ามาเล่นผมว่านับถือผมว่ามันจะเอามาอยู่ยังไงเนี่ยดูครับสายอ่อนขูดตลิ่งเล่นนะครับ
ยังมีความหวังอยู่เลยนะเนี่ย
คืออันนี้เหมือนจะเสพเกินไปครับเนี่ย สายอ่อนขูดตลิ่งครับสายก็ไม่เต็มสปูนนะฮะ
ขาดไปครึ่งสปูนนะเมื่อกี้เนี่ย
คันกับลอกนะครับ
แต้มแรกและแต้มเดียว
โอ้โหเหี้ย อ้าว มาเหรอ
มาแล้วมันมาแต่มันจะหน้าแพ้นี่แหละ หน้าแพ้มันมาไอ้มามันมาแน่นอน
ใช้คันไม่เหมาะกับกล้ามเนื้อเลย
อย่างนี้สิ เรียกว่าเกม
เออ
แพ้
โอ้โห สามชั่วโมงผ่านไปครับ
คือนั่งนั่งรอตัวเนี้ย ตั้งแต่หกโมง
ดูก็ไม่เล็กหรอก เฮีย ยู แอล ชัดๆ
ครับ
ต้องดูท่านี้เท่านั้นแหละ
แอคอย่างได้
อืมพันหลิว
เราน้ำหนักตัวเราน้อย
ก็เหมือนคันตกกุ้งที่พี่ไปตกแหละครับ
โอ้ไปแล้ว
โอ้โหดูเราเลยอุ้ยไปอีกแล้วอ่ะ
ไอ้หมดเลย
วู้ฮู้ วู้ฮู้
หมดหลอด โอ้จะได้เลิกไง
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวปิด
เมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไร
เอาใหม่ มันยังไม่เยอะ หนึ่ง สอง สาม
อุ้ยเหี้ยเข้ากล้องกู
โอเคค่ะ ก็ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากหัวเชื้อตัวนี้แล้วก็ฝากหัวเชื้อตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นแบบผง ตัวนี้เป็นแบบน้ำ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะใช้นมเด็ก ส่วนตัวนี้จะใช้ใบพลู <laughs> โอเค ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ Open World Fishing ที วี ด้วยนะคะ แล้วก็ขออภัยมือ โปรหัดตกด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
มือ โอเคปิดคลิปเลย
ฝากกดไลค์ด้วยนะ
สวัสดีครับ นี่